มื้อนี้ผมสิพาพี่น้อง ไปเที่ยวชัยภูมิ บ้านผมและพาพี่น้องไปกราบขอพรพระพุทธรูปชัยภูมิพิทักษ์องค์ใหญ่ที่ตั้งเด่นตระการตาอยู่วัดผาเกิ้ง เช้ามื้อนี้เป็นมื้อที่อากาศ ดีที่สุดมื้อหนึ่ง อีหลีครับพี่น้องที่จริงแล้วผมก็บ่เคยฮู้เลยว่า ประวัติความเป็นมาของเจ้าพ่อพญาแล ที่ทุกคนหรือชาวบ้านเรียกกัน ว่าเจ้าพ่อพญาแล เป็นมาจั่งใด เคยแต่ขี่รถผ่านแล้วก็ มากราบ เป็นครั้งคราวมื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องไปเรียนรู้ ประวัติ เจ้าพ่อพญาแล ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์จังหวัดชัยภูมิเป็นหม่องว่างเปล่ามีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนน้อยกระทั่งมีชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าแลเชื่อกันว่าเป็นพี่เลี้ยงของราชบุตรพระเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ได้ลาออกจากหน้าที่แล้วอพยพครอบครัว มาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านน้ำขุ่น หนองอีจานกระทั่งปีพ.ศ. 2362 ได้ย้ายมาอยู่ที่โนนน้ำล้อมชีลองพร้อมสร้างหลักปักฐานตั้งหมู่บ้านเรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านชีลองด้วยเหตุผลที่บ้านชีลองมีทำเลที่เหมาะสมกับการทำมาหากินจึงทำให้คนต่างถิ่นเริ่มอพยพมากันเป็นจำนวนมากนายแลจึงเก็บส่วยถวายเป็นบรรณาการให้เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์เจ้าอนุวงศ์ จึงปูนบำเหน็จความชอบตั้งนายแลเป็นขุนภักดีชุมพล นั่นก็คือเจ้าพ่อพญาแลที่เอิ้นกันมาจนถึง ปัจจุบันนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้าพ่อพญาแลออกเดินทางกันต่อเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมต้นวิถีชีวิตนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็อยู่ที่ ชัยภูมิครับพี่น้องบ้านเฮาครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องนะครับ มากราบสักการะบูชานะครับ ขอพรนะครับ วัดผาเกิ้งนะครับ บ้านเฮาครับพี่น้อง ทางไปหนองบัวแดงครับพี่น้องก็จะเป็นแบบ วิวภูเขานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นแบบรถนะครับเที่ยวไปเที่ยวมานะครับ พี่น้องก็จะมีแบบ วิวแบบ ภูเขาวิวธรรมชาติสวยงามนะครับ บ้านเฮาครับชัยภูมิครับ หนองบัวแดงครับพี่น้องฝั่งนี้ก็สิเป็นแบบ วัดผาเกิ้งนะครับข้างหลังก็จะเป็น อุโบสถนะครับที่สวยงามนะครับพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปกราบ สักการะบูชา ข้างในวัดครับ แล้วก็ไปเบิ้งนะครับข้างในวัดว่าสิมีอย่างแน่นะครับ พี่น้องแล้วก็ไปกราบขอพร หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์นะครับ ความเป็นมานะครับ บ้านเฮาครับพี่น้องชัยภูมิครับพี่น้อง ก็ฟังข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นให้อาหารปลาครับพี่น้องจังไหนก็ มาให้อาหารปลาแวะมานะครับเฮ็ดบุญนำกันเด้อพี่น้อง แวะมาแบบ กราบบูชาขอพรนำกันเด้อพี่น้อง บ้านเฮาครับหนองบัวแดงครับ ชัยภูมิครับพี่น้อง
ประวัติ วัดชัยภูมิพิทักษ์ นั่นก็คือวัดผาเกิ้ง ที่เฮาเอิ้นกัน พระพุทธชัยภูมิ บ้านนากันหัก ตำบลกุดชุมแสง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2512 โดย นายประมูล สัทธาทิพย์ ผู้ว่าราชการชัยภูมิได้มองไปเห็นพื้นที่บริเวณผาเกิ้งเป็นบรรยากาศ ร่มรื่นจึงคิดที่จะอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นพื้นที่ อุทยาน โดยสร้างพระพุทธรูป ปางประทานพรยืนตะงาน เป็นสีสง่าประดิษฐานอยู่ที่หน้าผาเกิ้ง ซึ่งเป็นหน้าผา ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของบ้านผม อำเภอหนองบัวแดงตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสองลูก ที่มาบรรจบกัน
ก็เห็นได้ว่าตรงนี้นะครับพี่น้องเป็น แพเลี้ยนหงนะครับ เก่านะครับที่อยู่กลางน้ำนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับที่วัดผาเกิ้งนะครับบ้านเฮานะครับพี่น้อง ชัยภูมิครับพี่น้อง ก็จะมีแบบ ป่าแล้วก็ภูเขาครับพี่น้องแล้วก็ได้ยินเสียงนกนะครับธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อมสวยงามครับ ชัยภูมิครับ วัดผาเกิ้งครับพี่น้อง ก็ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับไปจุดชมวิวนะครับที่อยู่ตรงนู้นนะครับที่อยู่ ทางรถขึ้นนะครับพี่น้องก็จะเป็นแบบ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้องก็จะเป็นแบบสวยงามนะครับพี่น้อง จากไหนก็ ไปกราบพระแล้วก็ ไป จุดชมวิวนะครับพี่น้องไป
บางเที่ย ชาวบ้านก็สิเอิ้นกันว่า ช่องเขา บุญกว้าง ซึ่งเป็นเส้นทางลัดที่ใช้เป็นที่หมายในการเดินทางจากหุบเขาภูเขียวทิวเขาเพชรบูรณ์ มายังจังหวัดชัยภูมิ ผาเกิ้งสิอยู่ทางฝั่ง ภูแลนคาเป็นจุดที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพเบื้องล่าง คำว่าผาเกิ้ง หรืออีเกิ้งเป็นภาษาอีสาน หมายถึง พระจันทร์ ดังนั้นผาเกิ้งจึงเป็นชื่อผาที่มีลักษณะคล้ายวงกลม ยืดออกไป มองเบิ่งแล้ว เหมือนกับพระจันทร์เสี้ยว พระพุทธรูปชัยภูมิพิทักษ์ เป็นพระพุทธรูป ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ขนาดสูงจากฐานถึงยอด 14 ศอก 7 เมตร ก่ออิฐถึงปูนหุ้มด้วยกระเบื้องโมกเสกสีทอง ทั้งองค์ พระพุทธชัยภูมิพิทักษ์เป็นพระพุทธรูปยืนปางประทานพรยกพระหัตถ์ขวาเหนือพระอุระเม็ดพระศกใหญ่ยอดพระเกศเป็นดอกบัวรองรับพระรัศมีเปลวพระจีวรแนบพระวรกายห่มเฉวียนบ่าซ้ายชายสังฆาติผิวทิ้งชายระดับพระอุระพระวรกายมีชายจีวรสองสายเป็นริ้วประดิษฐานบนฐานบัวกุ้มหินขัดสีน้ำตาลแดง
จุดนี้นะครับพี่น้องก็จะเป็นแบบจุดชมวิวของวัดผาเกิ้งนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ชัยภูมินะครับพี่น้องก็จะเป็นแบบจุดชมวิวนะครับที่สวยงามนะครับพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเวลาแบบ 4-5 โมงแล้วครับพี่น้อง ที่อยู่ผาเกิ้งนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเที่ยววัดผาเกิ้งนะครับ มาแบบทำบุญทำทานน้ำกันนะครับพี่น้อง มาแบบ ชมบรรยากาศนะครับอยู่วัดนะครับ ก็แบบธรรมชาตินะครับอุดมสมบูรณ์อีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับถือว่าแบบ เป็นมื้อดีอีกมื้อนึงครับพี่น้อง จังใดก็ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
วัดชัยภูมิพิทักษ์ เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2512 แล้วเสร็จปี พ.ศ. 2516 มีช่างกรมศิลปากรอาจารย์จิตควบคุมงานก่อสร้างองค์พระ ปี พ.ศ. 2516 นายอนันต์ อนันตกูล ผู้ว่าราชการชัยภูมิเห็นว่าการที่สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางป่าโดยปราศจากผู้ดูแล นั่นบ่สมควรน่าสิมีพระจำพรรษาซอยพัฒนาสถานที่และดูแลองค์พระให้รุ่งเรืองได้นิมนต์พระมหาบุญมาปุญญาภิระโตต่อมาได้ดำรงสมณศักดิ์พระสินวราลังการเจ้าอาวาสวัดชัยภูมิพิทักษ์
เมื่อกี้นี้นะครับพี่น้องผมก็ถามหลวงพี่นะครับ เราก็บอกว่าทั้งนี้นะครับเป็นมังกรนะครับ เป็นมังกรนะครับแล้วผมจะพาพี่น้องนะครับไปเบิ้งนะครับ จากที่เขาถามหลวงพี่แล้วนะครับไปจังใดก็ ไปเบิ้งเลยครับพี่น้อง
ผาเกิ้ง และรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ให้มาดูแลสำนักสงฆ์แห่งนี้ ช่วงระยะทำการก่อสร้าง ได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์หลายอย่าง ประมาณปีพ.ศ. 2523 เตรียมเฮ็ดถนนลาดยาง ตรงผ่านเขา ก็มีการระเบิดหิน ปกติการระเบิดหินนั่นเมื่อระเบิดก้อนหินน้อยใหญ่ สิปลิวว่อนทุกครั้งที่ระเบิด พนักงานเขาสิเตือน พระภิกษุ สามเณรแม่ชีให้หลบ ก้อนหิน โดยสั่งให้ไปหลบใต้กุฏิ พอเสียงระเบิดดังตุ้มก็สิมีก้อนหินน้อยใหญ่ปลิวว่อน และก้อนหินเหล่านั้น สิปลิวว่อนไปตกทั่วบริเวณวัด เล่นเอาสังกะสีกุฏิ และศาลทะลุ นี่ก็สิเป็นพระพุทธรูปชัยภูมิพิทักษ์นะครับพี่น้อง
ที่ตั้งอยู่บนผาเกิ้งนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ทางไปหนองบัวแดงนะครับพี่น้อง ลงภูเขาไปนะครับพี่น้องผู้ใดผ่านทางมานะครับพี่น้อง มากราบไหว้บูชานะครับขอพรนำกันนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าหม่องนี้นะครับวัดผาเกิ้งนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมมาเด้อพี่น้องวัดผาเกิ้งชัยภูมิบ้านเฮาครับพี่น้อง
เป็นช่องน้อยใหญ่ประมาณ20กว่าหลังเมื่อคณะบริษัทเขาหยุดระเบิดหินแล้วเขามารับซ่อมให้ก้อนหินน้อยใหญ่ปลิวทั่วบริเวณองค์พระก็เลยได้ไปเบิ่งที่องค์พระ ว่ามีส่วนใด ที่เสียหายบ่เป็นเรื่องอัศจรรย์องค์พระบ่ได้เกิดความเสียหาย จากก้อนหินเหล่านั้นเลยเหมือนกับเทวดาฟ้าดิน ท่านคุ้มภัย จากก้อนหิน ให้อย่างดีนี่คือประวัติวัดชัยภูมิพิทักษ์ผาเกิ้ง ที่นำมาเว้าสู่พี่น้องฟัง